ถึงแล้วครับลานน้ำตกเต่าดำ ปีนี้รู้สึกจะปรับปรุงไปเยอะครับมีลานกลางตรงกลางเต็นท์มีบันไดหกร้อยกว่าขั้น อีกสักครู่
นี่เตรียมเตรียมกระเป๋าสะพายหลังมานี่ไม่ใช่อะไรนะ
ก็
เผื่อจะมาซื้อสตรอเบอรี่
คงจะ เดินลงไป รับประทานอาหารกลางวันด้านล่างครับ
พี่เผื่อจะซื้อสตรอเบอรี่
ทีมงานก็มีพี่ชาติชายครับ ตามด้วยน้องนิวจากจังหวัดตาก คุณกฤษณาหันหน้ามาหน่อยคุณกฤษณา
น้องนิวต้องบอกก่อนนะว่าคลิปแรก
อ่านี่ครับหญิงเดี่ยวครับเกือบล้มครับ
แรกนี่เจอบ่อยๆแล้วที่สุดท้ายเหมือนกัน
อ่า แล้วก็
ไม่
ภาระ
สุราครับสุรพันธ์
ที่ที่เกือบล้มไม่ได้อะไรอ่ะเอาขาลง เสียหลัก
เพราะว่าปกติไม่ค่อย
อีกสักครู่เราจะลงแล้วนะครับ
ตอนลงนี่เฮ ตอนลงนี่เฮ้ เฮ้เฮ้ มาทริปคนแก่นะนิว <laughs> ไม่ใช่ทริปวัยรุ่นนะ
อ๋อไม่มีปัญหา พอคิดวัยรุ่นไปไม่ค่อยได้เดี๋ยวงานงอก
<laughs>
มีทางลงน้ำตกซึ่งปรับปรุงใหม่ครับโอ้โหประมาณหกร้อยกว่าขั้นครับ
ระวังจะล้มนะ
สามร้อยเมตร
เออ
สบายสบายครับเคยมาแต่ปีนเขาลงเขา
ทานขึ้น
ตอนนี้สบาย
โอ้สบายเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย จะไปหลอกใครมาได้อีกหรือ <laughs>
ผมไม่มีใครมาแล้วนี่เขาเรียกอะไรถ้ามาไม่ครั้งแรกไม่รู้นี่ไม่เป็นไร
แล้วนิวจะมาอีกไหม
ต้องดูก่อน
ถ้ามีคนอยาก
ถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นรถเครื่องผมมันดีๆหน่อยนะก็คงจะเอามาอยู่
เส้นเส้นทางดีกว่าต้นกระบากมากเลยครับ
แต่นี่
อ่ะเร็วเร็ว action หน่อย action หน่อยพี่
รถเครื่องมันไม่ค่อย
ไม่รู้ว่าชันแค่ไหนเนี่ย
อ่านั่นมือกล้องของเราครับ กำลังถ่าย
นี่จะได้รู้ว่า
อ่ามือกล้องของเราพี่ชาติชายครับพร้อมหมดทุกอย่าง
อย่างเราจะมาทำสารคดีกัน
อ่าลองดูนะครับนี่สภาพ วิวด้านล่างครับ นี่เป็นภาพมุมสูง
โอ้ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ตอนนี้เห็นน้ำตกไหลๆครับแต่ประมาณอีก
ถ้าใครอยากมาเราก็
เกือบสามร้อยเมตรครับ
อยากไปเลย
โอ้ดีพาเด็กๆมางานโยก